สวัสดีครับแล้วก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับ กับไส้กรอกอีสานนะครับห่าวซือนะครับ ร้านนี้ก็ได้ยินชื่อเสียงในจังหวัดพิษณุโลกเลย ถ้ามาแล้วก็จะพลาดไม่ได้นะครับ ก็วันนี้เรามาเจอนะครับ เจ้าของร้านนะครับ ยืนขายอยู่ในตลาด MEE D ของเซ็นทรัลนะครับ ยังไงเรียน แนะนำได้เลยนะครับ ว่าสินค้าเรามีจุดเด่นดีตรงไหนยังไงนะครับ
ครับผม สวัสดีครับผมบินอาเก้นนะครับเป็นเจ้าของร้านแบรนด์ห่าวซือตรงนี้นะครับของผมเนี่ยเป็นไส้กรอกอีสานหมูแท้นะครับผม100%ไม่ใส่สารเร่งเปรี้ยวนะครับและที่สำคัญคือของเราเนี่ยไม่ได้ผสมเอ็นไก่ กรรมวิธีของเราเนี่ยก็คือใช้สกัดจากธรรมชาติจะต้องมีการตากแดดนะครับผมแล้วก็อาจจะไม่ใส่สารเร่งเปรี้ยวใดๆทั้งนั้น ครับผมในส่วนไส้กรอกแบรนด์เรานะครับก็มีหลากหลายรสชาตินะฮะ ก็จะมีเป็นหมูล้วนเปรี้ยวนะครับหมูผสมวุ้นเส้นหมูรสลาบนะครับหมูรสเผ็ดพริกแกงหมูรสกะเพรานะครับแล้วก็ตัวออกใหม่ล่าสุดก็คือจะเป็นไส้อั่วหมูเข้มข้นนะครับ
ครับ
ครับผม
ก็ถือว่าผลิตภัณฑ์เขามีจุดเด่นนะครับ แล้วก็มีความที่มันมีหลากหลายรสชาติที่ยังที่มันนอกเหนือจากไส้กรอกคนอื่นนะฮะก็ผ่านมาก็แวะมาชิมกันได้นะครับช่วงโควิดกระทบอะไรยังไงบ้างนะครับ
ก็ในช่วงโควิดของเรานะครับก็ในส่วนตัวเนี่ยก็ไม่ได้กระทบยอดขายอะไรมากนักเพราะว่าของเราเนี่ยก็คือได้เตรียมพร้อมรับมือกับช่วงโควิดอยู่แล้วแต่ที่สำคัญนะครับในส่วนของอาหารทานเล่นตรงนี้ยังไงทุกคนทุกท่านเนี่ยจะต้องทานอาหารอยู่แล้ว
ครับ
แต่จะทำยังไงในเมื่อโควิดนะครับทานอาหารที่บ้านไม่น่าเบื่อเรานะครับก็เลยทำเขาเรียกว่าอะไรผลิตภัณฑ์อาหาร ออกมานะครับเพื่อให้มันมีหลากหลายรสชาติ
ครับ
ทานอาหารไม่น่าเบื่อเนี่ยครับทุกคนก็จะได้ทานไปเรื่อยๆเรื่อยๆเอ้ยอันนี้รสชาติใหม่อันนี้มีรสชาติใหม่ในขณะเดียวกันนะครับ ที่อื่นเนี่ยอาจจะเป็นรสชาติซ้ำๆแต่ของเราเนี่ยในหลากหลายรสชาติจะไม่ซ้ำแล้วก็ประทับใจอย่างแน่นอนครับ
ครับ อันนี้ก็คือ แนวคิดของเด็กรุ่นใหม่จริงๆนะครับ ในการขายของและก็ขายแนวสตรีทฟู้ดช่องทางการจัดจำหน่ายอะครับ
ตอนนี้นะครับก็ถ้าเป็นตามตลาดนัดตอนนี้เราจะอยู่ที่ตลาดนัด MEE D เซ็นทรัลพิษณุโลกนะครับแล้วก็จะมีขายจัดจำหน่ายอยู่ที่ตลาดนัดมโนนะครับผมตรงประตู5นะครับฝั่งเคอรี่จะมีตลาดใหม่แล้วก็จะมีเป็นร้านประจำนะครับเขียนชื่อป้ายตัวใหญ่เลยว่าห่าวซือแล้วก็ล่าสุดนะครับเราได้ไปเปิดที่สาขาแมคโครนะครับแมคโครเก่านะครับปั๊มวัดโบสถ์นะครับ3ปั๊มตัวนี้ก็จะเป็นในสินค้าแบรนด์ห่าวซือเช่นเดียวกันแล้วก็ล่าสุดจะมีอยู่ที่ปั๊มวังทองครับผม
ครับก็ถือว่าห่าวซือประสบความสำเร็จนะครับในอีกหนึ่งธุรกิจที่มีสาขานะครับมากมายในจังหวัดพิษณุโลกผมก็ขอให้ขายดีๆนะครับ ตลอดไปนะครับ
ได้ครับ ครับผม
ครับไงก็ขอสวัสดีด้วยนะครับครับสวัสดีครับ
ครับ